เวลา 16:53 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปวัดไตรมิตรวิทยารามเขตสัมพันธวงศ์โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธสำริดมหา จักรพรรดิ แล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธทศพลญาณพระประธานในพระอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยปูนปั้นลงรักปิดทองเรียกว่าหลวงพ่อโตหรือหลวงพ่อวัดสามจีนจากนั้นทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระบรมสารีริกธาตุแล้วทรงติดธนบัตรที่องค์พระป่าลอยฟ้าซับระยะเพื่อนำปัจจัยไปบำรุงพระมหามณฑปเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาเนื่องในเทศกาลตรุษจีนเฉลิมฉลองปีมะเสงมหามงคลอุดมโชคลาภ จากนั้นเสด็จเข้าพระมหามณฑปทรงวางผ้าไตรถวายพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรหรือพระสุโขทัยไตรมิตรเป็นพระพุทธรูปทองคำที่ใหญ่ที่สุดหน้าตักกว้าง 3.01 เมตรสูง 3.91 เมตร ส่วนพระเกศมีน้ำหนัก 45 กิโลกรัมเป็นเนื้อทองบริสุทธิ์สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยสุโขทัยปางมารวิชัยเดิมประดิษฐานอยู่ที่วัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัยในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญมาไว้ที่วัดพระยาไกรเมื่อมีการก่อสร้างพระอุโบสถและพระวิหารหลังใหม่ของวัดไตรมิตรวิทยารามแล้วเสร็จจึงเชิญขึ้นประดิษฐานในระหว่างการเคลื่อนย้ายปูนที่หุ้มองค์พระกระเทาะออกเห็นองค์พระข้างในเป็นทองคำ โอกาสนี้ทรงติดธนบัตรที่ต้นบายสีทรงพระสุรายทรงโปรยดอกไม้ที่องค์พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรจำลองเพื่อเชิญไปประดิษฐานณวัดร้างที่จะยกขึ้นเป็นวัดเฉลิมพระเกียรติ วัดไตรมิตรวิทยารามเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรวิหารไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยใดเดิมชื่อวัดสามจีนเชื่อกันว่าชาวจีน3คนร่วมกันสร้างเพื่อเป็นวิหารทานการบุญในปี 2482 พุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่และเปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดไตรมิตรวิทยารามมีความหมายว่าเพื่อน3คนร่วมกันสร้างวัดนี้ จากนั้นทรงพระดำเนินไปซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษา วงเวียนโอเดียนถนนเยาวราชทรงเปิดงานเทศกาลตรุษจีนเยาวราชปี 2568 เป็นงานที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานครโดยเขตสำนักงานสัมพันธวงศ์สภาวัฒนธรรมเขตสัมพันธวงศ์ชาวไทยเชื้อสายจีนในเยาวราชรวมถึงภาคเอกชนร่วมกันจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 ถึง 30 มกราคม 2568 เนื่องในเทศกาลตรุษจีน ซึ่งถือเป็นเทศกาลสำคัญของชาวไทยเชื้อสายจีน และเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยและจีน รวมถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทย โอกาสนี้เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย กราบบังคมทูลความสำคัญของการเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนร่วมกันของชาวไทยและชาวจีน สะท้อนถึงมิตรภาพและสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น รัฐบาลจีนและรัฐบาลไทย จัดงานตรุษจีนเยาวราชนานกว่า 20 ปี ในปีนี้จะครบรอบ 50 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างจีนและไทย หรือปีทองแห่งมิตรภาพจีนไทย 50 ปี และถือเป็นครั้งแรกที่จัดขึ้นหลังจากเทศกาลตรุษจีนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม รัฐบาลจีนได้ส่งคณะนักแสดงจากเขตปกครองตนเองซินเจียง มณฑลยูนนาน และมณฑลเจ้อเจียง ร่วมแสดงในเทศกาลตรุษจีนเยาวราชปี 2568 เพื่อใช้ศิลปะอันวิจิตรงดงาม มอบพรปีใหม่ที่ดีที่สุดให้กับชาวไทย ส่วนการแสดงทางวัฒนธรรมไทยในพิธีเปิดได้แก่ ชุดประสบสุขสรานรมสัมพันธ์ไทยจีน และการแสดงเชิดสิงโตเปิดเทศกาลตรุษจีนเยาวราช โอกาสนี้ทรงวางแผ่นป้ายหยินเปิดงานตรุษจีนเยาวราชปี 2568 จัดขึ้นภายใต้แนวคิดจุดประกายสัมผัส ร้อยลัดสองวัฒนธรรม หรือ Ignite Your Senses Embrace Our Two Cultures นำเสนอผ่านสีแดงและสีทอง สื่อถึงพลังแห่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ความมั่งคั่ง ร่ำรวย และโชคลาภ จากนั้นทรงพระดำเนินจากซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษาวงเวียนโอเดียนถนนเยาวราช ไปยังโรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิ มีชาวไทยเชื้อสายจีนและนักท่องเที่ยว เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ พร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญด้วยความปลื้มปิติ เมื่อเสด็จถึงโรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิ ทรงวางพวงมาลัย และทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง บูชาพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์กวนอิม ปางประทานพร อัญเชิญมาจากประเทศจีน เชื่อว่าหากได้สักการะจะหายป่วยมีสุขภาพแข็งแรง โรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิเป็นองค์กรการกุศลที่จดทะเบียนเป็นมูลนิธิแห่งแรกของประเทศไทย เปิดให้บริการมากว่า 120 ปี นับตั้งแต่ก่อตั้งเมื่อปี 2446 โดยกลุ่มคหบดีชาวจีนพ้นทะเล สละทรัพย์ สมทบกับเงินบริจาคของประชาชน เพื่อจัดตั้งโรงพยาบาล ให้บริการตรวจรักษา และจ่ายยาจีนแก่ผู้ป่วยยากไร้โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ต่อมาในปี 2448 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโรงพยาบาล พร้อมพระราชทานพระราชทรัพย์สำหรับใช้ดำเนินกิจการ ปัจจุบันยังคงสืบสานเจตนารมณ์ให้บริการทางการแพทย์แผนจีน โดยไม่คิดมูลค่าใดๆ ส่วนแผนกแพทย์แผนปัจจุบันให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป รวมถึงฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกาย โดยเก็บค่ารักษาในราคาประหยัด ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคสมทบทุนโรงพยาบาลได้ ซึ่งปัจจุบันมีลูกหลานของชาวจีนโพ้นทะเลที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารและรักในผืนแผ่นดินไทย ร่วมกันบริจาคสืบทอดเจตนารมณ์ ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรนิทรรศการและการออกร้านจำหน่ายสินค้าของหน่วยงาน อาทิ ร้านภูฟ้า และพัดพัด มูลนิธิชัยพัฒนา ในการนี้ทรงผัดโง่ก้วย โดยใช้น้ำมันเมล็ดคาเมเลีย เพื่อพระราชทานแก่คณะผู้จัดงาน ผัดโง่ก้วยเป็นหนึ่งในเมนูอาหารมงคลของคนจีน ที่เชื่อกันมาแต่โบราณว่าจะช่วยให้ชีวิตโชคดี เจอแต่เรื่องดีๆ สิ่งดีๆ จากนั้นทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ของร้านมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า มูลนิธิมหาจักรีสิรินธรเพื่อคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มูลนิธิรามาธิบดี รวมทั้งนิทรรศการผลงานการแลกเปลี่ยน และความร่วมมือด้านการศึกษาจีนไทยครั้งที่ 5 ให้ผู้เข้าชมงานทดลองเขียนพู่กันจีน ในการนี้ทรงรับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายซองอั่งเปาจากผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร แล้วพระราชทานแก่ตัวแทนสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตสัมพันธวงศ์เพื่อนำไปมอบให้แก่ประชาชนในชุมชน แล้วทอดพระเนตรบูธนิทรรศการความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน 50 ปี บูธสภาวัฒนธรรมเขตสัมพันธวงศ์เผยแพร่ความรู้พิธีไหว้บูชาดาวนพเคราะห์เป็นพิธีทางศาสนาตามความเชื่อของจีน เพื่อให้ชีวิตร่มเย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรือง และแคล้วคลาดภยันตรายทั้งปวง บูธกลุ่ม TCC จำหน่ายสินค้าของกลุ่มและชุมชน นำรายได้มอบให้แก่โรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิ และบูธคลินิกการแพทย์แผนจีนหัวเฉียว ให้บริการคำปรึกษาและความรู้ทางการแพทย์แผนจีน ตลอดเส้นทางถนนเยาวราชที่ทรงพระดำเนิน มีประชาชนพร้อมใจกันเปล่งเสียงทรงพระเจริญ ถนนเยาวราชสร้างขึ้นในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เพื่อส่งเสริมการค้าและความเจริญของบ้านเมือง ได้รับการขนานนามว่าถนนสายทองคำ เนื่องจากมีห้างทองเรียงรายตลอดสองข้างทางสำหรับงานเทศกาลตรุษจีนเยาวราชปี 2568 เป็นงานเฉลิมฉลองสำคัญของคนไทยเชื้อสายจีนในย่านเยาวราช มีการแสดงทางวัฒนธรรมจากประเทศจีน ตกแต่งถนนด้วยโคมมงคล การออกร้านจำหน่ายอาหาร สินค้าชุมชน ตลอดจนนิทรรศการ และกิจกรรมการแสดง